คันนี้เป็น Cab โฟร์ L D A เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง Sporty ค่ะ สิ่งที่ได้มาก็คือกระจังหน้าเดินด้วยสติกเกอร์สีแดง สเกิร์ตหน้าสีดำเดินสติกเกอร์สีแดง มีฝาครอบกระจกสีดำแดง พร้อมกับสเกิร์ตด้านข้าง ใส่แล้วโคตระจะเหมือน X Series ด้านหลังเพิ่มความเท่เข้าไปอีกนิด โดยการใส่สปอยเลอร์ สเกิร์ตมีรอบคันไปจนถึงด้านท้าย ทีนี้มาดูสเปคของ Cab โฟร์ L D A คันนี้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้า Cab โฟร์ L D A เขาจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight ส่วนไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดไส้ธรรมดาค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ด้านข้าง มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ เรามาชมภายในตัวรถกันค่ะ ที่พักแขนจะเป็นผ้านะคะ มีปุ่มปรับกระจกมองข้าง ใครกำลังมองหาสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ค่ะ แอนแนะนำตัวนี้เลย ออปชั่นค่อนข้างครบ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัย มีหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังขณะถอย ภายในกว้างขวางนั่งสบาย พร้อมที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง